สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราเกม The Battle Cat เอากดอะไรเนี่ย โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนอารมณ์เองแล้ว คลิปก่อนเพิ่งลงเอ่อเกม Roblox ไปใช่ไหม ใช่ไหมเออ ใช่แหละ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat แทน แมวปะทะกับไปดิอะ แล้วระบบอะไรอีก อ๋อ ล็อกของ ล็อกของให้ใช้ได้ในทันที ไม่เป็นไรเราไปเล่นกันเลยดีกว่า กับด่านที่สองเล่นแล้ว กับด่านแรก เราก็ได้มีแมวสองตัวก็คือเอ่อ มันชื่ออะไรเนี่ย Cat War Cat โอเค War Cat เลย Tank Cat Tank Cat อ่านผิด ไปอ่านร่างสองมันเฉย สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับเอ่อจำชื่อเกมไม่ได้ ไลเลนเจอร์เออเออไลเลนเจอร์ แล้วก็เกมนี้ก็ให้เราเนี่ยสร้างแมวเพื่อไป ยึด ฐานฝ่ายศัตรูเอออันนี้ไม่รู้ประเทศอะไรเราก็จะส่ง แมวของเราไปก่อน เราจะต้องเสกเอ่อ Tank Cat ไปก่อน Tank Cat นายยังไม่ได้อัพถูกอัปเกรด แต่เราก็จะส่งนะ เร็วแมวเราไม่มีแล้วแมวเราไม่มีแล้วเร็วเร็วเร็ว Tank Cat ตัวแบก อืม ช่วงแรกๆก็จะให้แค่ส่งแมว ส่งแมวไปก็ร้อนไป เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีพัดลม ปกติคือนอนแล้วก็ไม่เปิดพัดลมด้วยเพราะว่าไม่มีพัดลมที่บ้าน เพราะมันมีแค่สามเครื่องแล้วนอนกันอยู่สี่จุด แล้วสรุปคือเรานอนกลางมุ้งคนเดียวกัน อ่า โอ โอเคเราจะชนะแหละชนะ ชนะสิ ด่านแรกๆก็ชิวๆกันก่อน เพราะมันไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ยิงเลเซอร์เล่นๆไปปิ๊บปิ๊บ ท่านอย่างเลเซอร์เลย เร็ว Tank Tank Cat นายทำได้ รู้สึกว่างูมันจะอยู่ไกลกว่าหมา เล็กน้อย มี ดี พี เอส ที่ไกลกว่า เล็ก เอ้า โอ้ย โอ้ ก็บอกเลยดีกว่า กดผิดปุ่ม โอเคเพิ่มเสียงเกมมานิดนึง เรามีอะไรปลดล็อกใหม่ไหมไม่มีเนาะแล้วเรามาอัปเกรดกันดีกว่า จะมาอัปเกรด cat ของเรา อ้าว ไม่มันอัปเกรดตามนี้กันนี่ นี่ quest เพิ่งเสร็จ เป็น quest อะไรเอ่ย level to up เกรดโอเค เล่นด่านที่ โอ้ได้เหรียญไหม ด่านที่ อ่าสามกันเลย เกมนี้จะตันอยู่ที่ด่านเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราก็จะ เล่นกันก่อน เล่นโวแรกให้ผ่านก่อนเถอะ โอเค ส่งด่านนี้ค่อนข้างไกลเราก็ที่ขยายหน่อย อัปเกรดกันก่อนให้แมว เอ่อ แมวของเราถ่วงเวลาไปก่อนเลเวลสี่แล้วนะ ลูกต้องกัดทีเดียวแตก สองทีสามทีแตกแล้วโอเค อัพเงินไปก่อน ตอนนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการฟาร์มเลเวล ไม่เป็นไร แมวเราถึกพอ ผมไว้ก่อนลูกเด็กได้แค่สามครั้ง เร็ว เอือปิวไปแล้วแมว เราต้องใช้แผนการที่เผื่ออนาคตไว้ด้วย กดย้ำๆมาเลย มันทันแน่ๆ การฆ่าฝ่ายศัตรูก็จะได้ เอ็กซ์ พี ได้เงินเหมือนกัน อ่า แล้วเราได้เงินมากพอจะซื้อวอลแคทแล้ว โอเค วอลแคทเลย แทงแคท รู้สึกว่าแทงแคทจะตีเป็น หมู่คณะ แต่ว่าแมวของเราตีแค่ตัวละครตัวเดียวไง ซื้อแทงแคทมาแทงแล้วก็ตีเป็นหมู่ดิ ก็ดี โอเค อันนี้ก็จะปล่อยชิลได้เลย เพราะว่า ศัตรูน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ สำหรับเกมนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงิน และคูลดาวน์ เราต้องอัปเกรดหน่อย เราต้องพยายาม โอเค ไม่ได้เลยตา ปลดล็อกแมวใหม่ แมวอะไรตัวใหม่เอ่ย ไม่ใช่ พี X Cat นะ แมวขวาน Laser Planet อ่าฮะ Value เอ็กซ์ พี Value อัพอันนี้ก่อนแล้วกัน จำไม่ได้เพิ่มพื้นที่หรือว่าเพิ่มอะไร เราเล่นต่อเลย เราจะเล่นจนกว่า พลังงานจะหมดแล้วกัน โอเค speed เนาะ สิ่งที่เราอัพมาคือ speed ของการปล่อย โอ้ ดูเหมือนจะไม่ใช่ เราอัพเป็นตัวของแม็ก แม็กมานี่นะ ไม่ใช่ speed เราต้อง แอคแคท ตีสีแดงแรงขึ้น โอเค เกมนี้มีเพศสีด้วย ส่งแมว แมวน้อยออกไปไหม ไม่ไม่ให้แมวตัวแรกแทงไปก่อน รอให้แทงแคทออกมาก่อน เหลือ knockback แค่ครั้งเดียว ไม่เป็นไร แทงแคท ไม่ทำได้ รอไปก่อน รอสแปม โอเค มีปัญหาเล็กน้อย เรากลับมาเล่นต่อแล้วกัน โอ้ นี่แหละแอคแคทมาแล้ว และทางเดิมอัดตอนเช้ามีเสียงเหมือนเดิมอันคืนก็เหมือนเดิม อัดตอนไหนก็มีเสียง อัปเกรดไปก่อน จนกว่าแอคแคทโหดมากมันมันฟันทีเดียวฉับๆยิ่งถ้าเป็นงูนี่ทันทีเดียวแน่นอนเพราะว่ามันไม่ค่อยถึก ให้แคทเราแทงไว้ มาโชว์ เร็วก็โอ้โอ้แต่ว่าแพ้คนนะแพ้คนคนนี่ตัวเล็กกว่าจะถึกมากอือหือ เอ้ยโบ แทงแคทมาก่อน แทงให้กับแอคแคทไปก่อนนะ ถึงแอคแคทจะตีเป็นเอ่อ unit เดียวก็เถอะเราก็ ยังเชื่อมั่นในนายนะ โอ้ย มีปัญหา แอคแคทมาเลย มารัวๆมาล้นๆโอ้ตีฐานแบบแรงๆไปเลยแอคแคทแอคแคทแอคแคท มีแมวเยอะก็จะทำให้ โอเคชนะง่ายขึ้น ได้เหรียญมาเหรียญอะไรเอ่ยเอ่อ เอ็ก พี สองพัน โอเค ได้เหรียญไม้ขอบคุณ มั้ง ไหนดูเซียนเลขขาดอีกเยอะเลยเออเดี๋ยวไปเล่นรอบๆแล้วกันเก็บเหรียญตราเนี่ย เรามาอัปเกรดดีกว่า อัปเกรดเป็นนี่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  speed สองครั้งไปเลย แล้วอัพเป็น ตัวของ Tank Cat หนึ่งรอบแล้วก็ตัวของ Axe Cat หนึ่งรอบ เอ็ก พี ศูนย์พอดีเป๊ะ เหมือนคำนวณมาแล้วอะ โอเคเราเจอกับด่านเลยเนี่ย ด่านอ่าโบราณสถานสุด พิลึกเหรอ โอ้ speed เยอะมาก speed ในการผลิต เราเสก Tank Cat ไปก่อน เอาไปแทง ตามชื่อของพี่แกเอาไปแทงก่อน เอาไปแทงยื้อ wave wave เลเซอร์เรามาแล้วค่อยกด skill นี่แหละ แผนการ เราจะเกตเจ้าแม็กเลเวลไปก่อนเลเวลเลเวล โอเค เสกวอลแคทมาด่วนๆแทงแทงแทง ผิดชื่อเยอะโอเค แต่ว่าตอนนี้ spam Tank Cat ด่วนด่วนเลย แผน spam Tank Cat แล้วยิงเลเซอร์อย่างนี้แหละ เอื้อเจอเข้าไปแผนนี้ ใช้ได้ผลเกือบทุกรอบ ย้ำเกือบทุกรอบ เพราะเราจะยื้อไม่ได้เพราะมันจะมีตัวที่ตีแรงพอที่จะน็อก น็อก Tank Cat ภายในไม่กี่ดอกได้ อาจเป็นตัวตีแรงแต่ตัว unit เดียวก็คือ งอกเหมือนกันนะ และประเด็นคือเรามีแอคแคทแค่ตัวเดียวในตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรในอนาคตเรามีเยอะกว่านี้แน่นอน โอ้ยแอคแคทเร็วแอคแคทแอคแคทแอคแคทต่อไปต่อไปหันหันบ้านมันต่อไปแอคแคท ตอนนี้จบเร็วมาก ได้เป็น เหรียญโอ้เหรียญเงิน ใช้แผน genius นะถึงได้เหรียญเงิน หรือเปล่า อาร์ดี Metal Manic Mac Web นี่กว่า อี เอ็กซ์ พี Share ได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อด่านเยอะขึ้น อี พี Share อ่านชื่อ ก็ผิด <laughs> ว่ายตกใจ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ในประเทศไทยเหรอ ไม่ไม่ประเทศไทยเป็นวัดเนี่ยถ้าจำไม่ผิด หรือนี่คือไทยทุกคน ให้อ่านออกบอกด้วย แผนเดิมวอลแคท วอลแคทพิทักษ์โลก แผนวอลแคทพิทักษ์โลกใช้ได้เสมอ แผนวอลแคทพิทักษ์โลก พิทักษ์โลกอะ โชว์รับอย่างนี้ก่อนนะแทงแคท รู้สึกว่ามันแทงแคทมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า มันตีเป็นเอเรียแต่มันก็ตีเบา น่าจะไม่เป็นไรนะ เลเซอร์ขอให้ถึงนะ ขอให้ถึงจุดตายของพวกนี้ โอเค ลืมกับเกตขอบคุณมันเงินไม่คุ้มค่าเลย เออแอคแคทมาสับหน้ามัน สับหน้ามัน สับกี่รอบเดี๋ยวคน คนสับสี่ห้ารอบยังไม่แตก หก หก เจ็ด แปด แปด โอ้โห เยอะมาก แต่คนน็อกแบ็กในครั้งเดียว น้องสามี แอคแค่สองตัวนะ สี่ตัวแล้วตอนนี้ สแปม สแปม แผนสแปมต้องมาแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเราต้องพึ่งในอนาคตของเราแล้ว โอเคจำนวน โอ้ไม่แอคแคทแทงแคทแทงแคทแตกกันกันดานีระนาดเลย ชนะแล้วโอ้ ไม่ได้แดกตา แมวตัวใหม่ ได้อะไรใหม่เลย เล็กแคทเหรอ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดี อ่าอัพเป็น อี เอ็กซ์ พี ก่อน แล้วก็แคชเชียร์ โอเค อันนี้ นินจาไม่แนะนำให้ซื้อในตอนนี้นะ เอาเป็นอะไรดีทุกคน เอาเป็นแทงแคทดีกว่า เออ เอาเป็นว่าจะเล่นอีกด่านหนึ่งด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วจบคลิปแล้วกันนะ โอ้มันดูอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีตัวละครทั้งหมด สี่ตัวสินะ มันต้องมีอะไรเพิ่มนอกมากกว่าคนแน่ๆ แผนเดิม แผนเดิมใช้ได้เสมอ แล้วเราจะไปเล่นนอกรอบฟาร์มเอ็กพีนิดหน่อย แต่ในด่านเก่าๆนี่แหละ จะเก็บเบตาด้วย โอเค เราต้องรีบ เล่นจบ แทงแก๊สยื้อไว้ก่อนนะ อัพประมาณเลเวลห้าเลยนะ ขยายอย่างงี้มันก็ไม่ทันโอเคงั้นเอากลางๆแล้วกัน หกพันจะหกร้อยหกร้อย หกพันบ้าไปแล้ว โอเค แทงแคทล้ำหน้าเกินไป ส่งแทงแคทตัวที่สองมาแทงไว้ ไว้มา มาตัวสุดท้ายเข้าให้ทันเนี่ย เรียกว่าต้องใช้แผนนี้ในการช่วย เหลือ แผนเงินด่วน โอเค แผนเงินด่วนใช้ได้ผล เสกเล็กแคทที่ตัวตีไกลระดับหนึ่งได้อยู่ แล้วเสกตัวพวกนี้ออกมา เดาว่ามันต้องมีพวกหมูหรืออะไรพวกนี้ออกมาแน่ๆ หรือเปล่า เล็กแคทเดินไปกับวอลแคทอีก มันอ่านว่าเล็กแคทใช่ไหม เลยเออมันไม่รู้อะแค่เอาบุ คาแคทเหรอ ส่งต่อไป ส่งพวกนั้นไป ส่งแทงแคทกับอ่า ขาเรียวยาวแคท โอเค ส่งแอคแคทไปหน่อยเพราะแอคแคทมันตีไวกว่าเลแคท ถึงจะตีใกล้กว่าแต่ก็ตีไกลกว่า โอ้ฮิปโปโปโท ฮิปโปจะไม่ผิดตีเป็นหมู่คณะเนี่ย โอ้ตีแรงตีแรงมันตีแรงมันตีแรงมันตีแรง ต้องมีชิว โอ้ย Red Cat ไม่แตก Red Cat ไม่แตก Red Cat ยังไม่แตก แอคแคท ทนไว้ ทนไว้โอ้โห เสกทุกตัวที่เป็นไปได้มาก่อน เพื่อจัดการ คิดถูกยิงด้วยที่จะต้องอยู่ด่านนี้ ไม่งั้นคิดได้ยาวแน่เร็ว เร็วเข้าเร็ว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  go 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 โอ้มันเหลือแค่ฮิปโปแล้วฮิปโปฮิปโป ตายฮิปโป มันคือฮิปโปใช่ไหม ตอนนี้จดหน้าจอหยิกๆเลยโอเค ฉันไม่ได้อาจจะจะเสียมากเลย ถ้าไม่อ่านจะเสียเสียมากโชคดีมันอัดอยู่ และชนะ โอเคชนะ เออ หาปลดล็อกอะไรใหม่เยอะเลย โอ้โห ปลดล็อก rare ticket นี่นี่ rare ticket ใช่ไหมเหลือนั่นคือ สามพัน เอ็กซ์ พี ตะข่ายแมลงจัดจรจัดโอเคตะข่ายแมลง มี ticket อยู่อันสุดท้ายด้วยแต่ไม่ใช่ ไม่ไม่ฉันไม่สนโปรโมชั่น ไม่ฉันไม่สนโปรโมชั่นเกโอ้โห ทีนี้ตั้งนานนี่ส่วนตรงนี้มากกว่านี่ ได้ปลากระป๋องฟรีห้าอัน ห้าอัน ก่อนจบคลิป ไหนดูตู้ก่อนสิ เอ่อตู้ไม่อยากได้ตู้นี้ ขอรอตู้ดีๆก่อนแล้วกัน มีเต็มไปหมดเลย มีเหรียญตาอะไรมา ระบบเหรียญตายังไม่มีอะไรปลดล็อกใช่ไหม แล้วมันขึ้นมาทำไมเนี่ย อ่าฮะ โอเค นี่มาสุ่มอันนี้ดีกว่า ด้วงเอ้ยมันมีด้วงใหม่เข้ามาครั้งก่อนที่เล่นไม่มีด้วงนี้เกมนี้เคยเล่นแล้วอ่ะใครดูจบอ่ะ มาเดี๋ยวเกลือ มันออกเกลือทุกคน ไม่เป็นไรเรามาสุ่มอันนี้ก็ได้ แคทอันนี้แม่เอาเป็น เอาแมวธรรมดาละ ตัวขอเป็นตัวอะไรก็ได้ อ่า ไม่ ไม่เป็น เชฟทิเก็ตมาแทน use ไปเลย ไม่ยอมเมคพีเลยนี้ เพราะในอนาคตมันสามารถรวมเป็น แรทิเก็ตได้ไงนะ เชฟมันนี่มันนี่อะอะไรเนี่ย ฆ่าศัตรูแล้วได้มันนี่เยอะขึ้นนะ โอเคนั้นก็อ่าอ่ามันคือรับไม่รับ มีกระบอกสิบมันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกันด้วยนะวันนี้ก็แค่เนี้ยบาย